ษา
อืม โรงเรียนลำดวนพิทยาคม
เด็กน้อยหลายหลายโรงเรียนนี่จากแต่ก่อนไปเรียนกระสังหลายเขามาเรียนอยู่พีเบิดแล้ว เด็กน้อยมาทางนี้ แต่ม.
ไข่มุกมาเรียนนี่ติ
1 ไปโรงเรียนอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าม.1 น่ะมีเกือบ4ห้องบ่นะ
ม.1อ่ะ
แม่น
แล้วล้อมันก็ไกลเราสูบ้านนี่มันก็ไกลมันก็มาเรียนนี่โลดแหล้ว
ไปกระสังมันแบบมันรายจ่ายค่าใช้จ่ายหลายไหม
ไปกะสังนั่นน่ะ
อืม
มันไกลๆเนาะไกลเติบ มาเรียนนี่โลดนะ
พากันจบจากนี่เบิดตัวยกเว้นบักปุ๊บมันไปจบอยู่จังหวัด มันไปเรียนเทคนิค ป่าเห็ดปวกเลยเนี่ยแถวเนี้ย
แล้วเนี่ย
เนี่ย โรงเรียนหลังบักใหญ่หลายอาคารนั่นวะ
นี่โรงเรียนเขาไข่มุกอันโรงนี้ให้โรงปุ่น
ตรงนี้อันนั้นประถมอยู่พุ่น
โอ้
อันนี้มัธยมฮอดม.6
เนี่ย
แม่น
อ๋อ
ก็คือว่าทางป่าอีกป่ามันรกขึ้นอีกแล้ว เนี่ยร้านตรงเนี้ยขายส่งดีดีถูกพร้อม คนเข้าเต็ม
ไปหม้องเคียนติเก็บเห็ดอะ หม้องเคียนเขาเล่นน้ำน่ะ
แม่มองที่เจ้าไปพ้อคนนั่นล่ะ ไปกินข้าวบ้านกัน มองที่เจ้าไปพ้อคนได้ลอยที่ลอยน้ำนั่นน่ะ
กินข้าวแล้วเขาก็ออกไปเจ้า
แม่น้ำชีน่ะ
เออ
ส่งขึ้นไปแล้วเจ้าก็กลับมา
ว่าอยากกลับก็จอดนอนนำหมู่นั่นก็ได้
บ่มาดอกเปลี่ยนน้ำมัน
กลับมา
ต้องมาจอดอยู่
กลับมาก็เปลี่ยนน้ำมันจอดนอนนำหมู่นั่นล่ะ
จอดอยู่ห้องเก่านั่นล่ะ
เขาก็เอาใส่ รถไปไว้ให้มันกิน เวลาเราไปเส้นนี้เดะเนาะ
แม่
ตรงไปเส้นนี้เลย
ถ้าเขาถามว่าข่อยอยู่บ้านไหนป้าก็บ่จำแล้ว <laughs> รู้แต่ว่าลำดวนอำเภอลำดวนนั่นแหละ
อำเภอลำดวนอยู่ไสอำเภอกระสัง
อืม
ตำบลลำดวนอำเภอกระสัง
อืม ข่อยบ่รู้ดอกซั่นน่ะข่อยไปดูอยู่ข่อยบ่จำซั่นน่ะ มันว่าสิไปผู้เดียวโอ๊ยเอิ้นให้ไปนำก่อนซั่นน่ะบ่รู้จักทางจำบ่ได้ ไปนำกัน
ให้ไปก็ไปบ่ให้ไปก็บ่ไป
อืมบ่เมีย
เป็นโรงโพดอ่ะ
อืม
นี่เด้บวกกลางน้ำกับ ศาลากลางน้ำกำลังสินั่น
เนี่ย
วัดกัน
พู้น เขายังฉลองก่อนเขาจะนั่น บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ
เลยเหรอเว้ย
แล้วจั่งใดก็นี่เด้ซอยนี่เด้
นี่เด้ก็จอดนี่รถ
นี่เด้มันเฮ็ดไอ้บ้านนอกดาวน์
เอาเข้าไปให้รถเนาะ
เบิด700,000 แล้ว
บ่เข้าไปดอกสิเข้าไปยังกลับรถเนี่ยสิไปเก็บเห็ดอยู่
เขาไปเฮ็ดหยังขี้คร้าน
ไปเขา ลุงลองขยับไปข้างหน้าจักหน่อยเขาบ่ฮู้
คันไปสิก็มีแต่เอารถไปจอดไว้พุ่น
บอกกันเฉย
เฉยๆ มาลงมากินข้าวก่อน
ไกลบ่ไกลบ่
ถึงบ้านคุณตาแล้วค่ะแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า
อืม